ก็ถึงเวลากินตำบักถั่วกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ หน้าตาก็สดใสพี่น้องครับ แต่ว่าน้ำก็สีดำในจักหน่อยเด้อ มักถั่วบ่บักถั่วเพราะว่าไข่ก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องพร้อมด้วยส้มปลาน้อยครับพี่น้องครับ
จ่อม
เขาเอิ้นอีสานบ้านเฮาเรียกว่าส้มปลาจ่อมพี่น้องครับ อันนี้ก็แซ่บจนลืมบ้านลืมเฮือนลืมซ่านเด้อพี่น้องเด้อ ส้มปลาน้อยหมอลำซีดีพ่อน้อยสมบูรณ์ตำบักถั่วทอดไข่ส้มปลาน้อยครับท่านผู้ชม เว้ามาน้ำลายแตกปาก โทษที่แต่ว่า น้ำตำบักถั่วหมอลำเดชาน้อยนี่ปลาแดกตวงเด้อพี่น้องเด้อ ตำอยู่เฮือนหมอลำเดชาน้อยหมิ่นไปฮอดเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพี่น้องหอมก็หอม สำหรับผู้มักว่าหอม ผู้บ่มักว่าเหม็นแห้งปลาแดกตวง แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ เดมือมาเมื่อกี้นี่ก็เพิ่นล่ะครับนั่นผู้ชมครับ เพิ่นล่ะครับหมอลำซีดี
เตรียมกินค่ะ เตรียมกิน
นาน มาพี่น้องกินข้าวกับน้ำหมอลำเดชาน้อย